6,000คูณ9 600คูณ9 4,800ครับอย่างนี้ combo แว่นตาต่อเลยคูณ15 18,000มาแล้วแน่นอนและเหยียบไหลลงมาใหม่เงินรางวัลก้อนโต super mega ทุกคนแตกไปทั้งหมดโอ้โหเหลือเชื่อทุกคน10,000เอ้ยไม่ใช่ทุกคน22,800 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิสหายสายปันทุกท่านครับวันนี้เราก็มีอยู่ในเกมสาดน้ำสงกรานต์กันอีกแล้ว วันนี้เรามาด้วยทุนทั้งหมดโอ้โหทุกคน400 บาทก่อนหนึ่งขยับ bet เลยทุกคน40 บาท 10 บาทดีกว่าทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้แล้วเหยียบไหลลงมา combo A เข้าไป400 bet แล้ว10 บาทกำลังดีนะทุกคนขยับได้ถึง40 บาทเลยนะ ทุนเท่านี้ขยับเยอะๆก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนจังหวะนี้มาเรื่อยๆนะครับเป็นไงล่ะทุกคนและเหยียบไหลลงมาโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปก่อนเลยทุกคนโอ้โห430 บาท แล้วว่ายังไงจังหวะนี้ไปลุ้นกันต่อเลยด้วยเป็นละ50 บาทนะครับทุกคน scatter 3ตัวมาแล้วแน่นอน12 รอบฟรีๆและเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยครับอย่างนี้ทุกคน scatter 12 รอบไปเลยครับทุกคน12 รอบฟรีๆโอ้โหจังหวะนี้รอบแรกมาเลย combo K เข้าไปคูณ1คูณ2เหยียบไหลลงมายังไม่มีตัวเชื่อมครับทุกคนและเหยียบลงมาใหม่ อะไรครับเนี่ยทุกคนและเหยียบลงมาสักนิดนึง combo K คูณ3เข้าไป165แล้วเหยียบไหลลงมาใหม่เชื่อม A เข้าไปนั่นแหละครับทุกคน135มาแล้วและเหยียบลงมา ยังไงครับเนี่ยทุกคนโอ้โห300ฟรีๆมาแล้วทุกคนและเหยียบลงมาใหม่เหลือจะเชื่อทุกคนและเหยียบลงมา combo J เข้าไปคูณ12โอ้โห120 บาทแล้วเหยียบลงมาโอ้โห combo A คูณ15 75 บาทนะครับทุกคนแล้วเหยียบลงมาเชื่อม10เข้าไปคูณ18อีกแล้วแล้วเหยียบลงมานั่นแหละครับทุกคน ยังไงครับยังไง465ทุกคน ใครที่อยากเล่นตามผมนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยทุกคนแว่นตาคูณ12ใครมีสูตรเทคนิคการเล่นนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์มาคุยได้เลย อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับทุกคนไม่เคยขัดจะให้ตลอดนะทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้คูณ25เข้าไป และเหยียบไหลลงมาจังหวะนี้2รอบสุดท้ายแล้วเหยียบมา combo J คูณ27เข้าไป405 บาทแล้วเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยทุกคนว่ายังไงจังหวะนี้และเหยียบลงมาโอ้โหเงินรางวัลรวม12รอบนะทุกคนหมุนไปทั้งหมดโอ้โห 1,787 บาท แล้วไปเลยครับทุกคนขยับไปเลย100 บาทโอ้โห scatter 3ตัวหมุนฟรี12รอบอีกแล้วทุกคนกดเริ่มเราไปกันได้เลยแล้วรอบแรกว่ายังไงทุกคนโอ้โห เหลือจะเชื่อทุกคนอีกรอบนึงว่ายังไงแล้วเหยียบลงมา8รอบสุดท้ายแล้วเหยียบมา combo Q เข้าไปแล้วไหลลงมาทุกคน combo J เข้าไปเป็นคูณ3และเหยียบลงมาใหม่ว่ายังไงจังหวะนี้โอ้โห เหลือจะเชื่อทุกคน combo J คูณ6เข้าไป60 บาทแล้วเหยียบลงมานั่นแหละครับทุกคนยังไงกันครับเนี่ยเหลือเชื่อทุกคนแล้วเหยียบลงมาใหม่ว่ายังไงทุกคนจังหวะนี้ แล้วเหยียบลงมาเหลือจะเชื่อทุกคนแล้วเหยียบลงมาคูณ9เข้าไป 6,000คูณ9 600คูณ9 4,800เลยครับอย่างนี้ combo แว่นตาต่อเลยคูณ15 18,000มาแล้วแน่นอนและเหยียบไหลลงมาใหม่เงินรางวัลก้อนโต super mega นะครับทุกคนแตกไปทั้งหมดโอ้โห เหลือเชื่อทุกคน10,000เฮ้ยไม่ใช่ทุกคน 22,800 บาท ไปกันต่อได้เลยครับทุกคนอีก2รอบสุดท้ายแล้วเหยียบไหลลงมายังไม่มีตัวเชื่อมและเหยียบลงมาใหม่แล้วรอบสุดท้ายและท้ายสุดเหยียบลงมา combo 9เข้าไปคูณ20 100 บาทและเหยียบลงมา เงินรางวัล12รอบนะครับก็หมุนไปทั้งหมดโอ้โห เหลือได้เชียงทุกคน 23,000 บาทพอดีถ้วนๆแล้ววันนี้ผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนทุกคนบ๊ายบาย